จ่ายแสนเดียวจบจริงหรอ ทางตำรวจสอบสวนกลาง ปปท และปปช ค่ะ ล่อจับเจ้าหน้าที่สรรพากรเรียกรับสินบนแลกกับการไม่ต้องเสียภาษี ห้าจุดหก ล้านบาทค่ะ วันนี้กุ๊กกิ๊กอยากให้ทุกคนได้รับฟังเรื่องนี้ค่ะ เรื่องนี้ไม่ใช่มิจฉาชีพทั่วไปนะคะ แต่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเองค่ะ ที่ถูกล่อจับแบบคาหนังคาเขา คำว่าแสนเดียวจบมันไม่จบแล้วค่ะ เพราะทางตำรวจสอบสวนกลางบุกจับทันทีค่ะโดยทางตำรวจสอบสวนกลางร่วมกับปปท และปปช ค่ะ เข้าจับกุมเจ้าหน้าที่สำนักงานสรรพากรรายหนึ่ง หลังถูกบริษัทธุรกิจอาหารเพื่อสุขภาพร้องเรียนค่ะ ว่าถูกเรียกรับเงินใต้โต๊ะ เพื่อแลกกับการลบภาษีกว่า ห้าจุดหก ล้านบาทค่ะ เรื่องเริ่มตรงมาจากที่ว่าบริษัทถูกตรวจสอบภาษีย้อนหลังกว่า สาม ปี รวมๆแล้วก็คือทางบริษัทต้องจ่ายภาษีกว่า ห้า ล้านกว่าบาทค่ะ แต่ทางเจ้าหน้าที่กลับบอกว่าจ่ายตรงนี้แสนเดียวเดี๋ยวผมจัดการให้จากกำไรจะทำให้เป็นขาดทุนให้เลย แต่ทางบริษัทไม่โอเคค่ะ เลยต่อรองจนเหลือ ห้าหมื่น บาท และก็มีการจ่ายไปแล้วด้วยนะกว่า สี่หมื่น บาทค่ะ แต่ยังเหลืออีก หนึ่งหมื่น บาทที่ยังไม่จ่าย ทางบริษัทค่ะเลยตัดสินใจรวบรวมหลักฐานทุกอย่างนะคะ แล้วก็เข้าร้องทุกข์กับตำรวจกองบังคับการ ป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบค่ะ ทางตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ปปช และปปท จึงวางแผนล่อจับจนตอนนี้สามารถจับผู้ต้องหาได้ตามหมายศาลจับอาญาคดีทุจริตแบบคาหนังคาเขาค่ะหลังจากการสอบปากคำเบื้องต้นนะคะ ผู้ต้องหาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็รวบรวมพยานหลักฐานพร้อมส่งดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อยค่ะ คดีนี้นับว่าสะเทือนวงการภาษีกันแบบเต็มๆเลยนะคะ และเป็นบทเรียนที่ว่าการคดโกงในหน้าที่ไม่ว่ามากหรือน้อยสุดท้ายก็ไม่รอดค่ะกำไรจากการคดโกงไม่มีวันคุ้มกับวันที่ต้องเดินเข้าห้องขังนะคะ ถ้าใครเจอการเรียกรับแบบนี้อย่าเงียบค่ะ สามารถแจ้งหน่วยงานตรวจสอบได้ทันทีค่ะ